Póntelo en la cara, guay.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเกมยิงปลา BY น้อง AY อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับค่ายwamaเช่นเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆวันนี้เรามาในทุนค่อนข้างเยอะเลยวันนี้ทุน 4,050 บาททุน 4 ใบเทาเลยนะวันนี้ทุนค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนา มาดูซิวันนี้เราจะได้กำไรหรือขาดทุนกลับไปนะจ๊ะ วันนี้ก็เข้ามากลางเดือนแล้วนะพรุ่งนี้แป๊บๆหวยก็จะออกอีกแล้วหรือ แต่เราเป็นคนที่ไม่เล่นหวยเนาะพี่ๆเล่นอย่างเดียวเลยคือเกมยิงปลานี่แหละ โอ้โหวันนี้มาจะเจอกับพี่เต่ามังกรนะวันนี้ใส่เลยวันนี้ เปิดหัวมาขอใส่พี่เต่ามังกรเลยแล้วกันเนาะเล่นบอสเลยเราจังหวะนี้ วันนี้น้องก็ไปที่เบ็ด20เช่นเดิมเช่นเคยเนาะพี่ๆต่อให้ทุนเราจะมาเยอะแค่ไหนแล้วก็ไปที่เบ็ดต่ำๆก่อนกำลังพอดีเนาะขอดูเชิงก่อนว่าวันนี้จะยังไงเกมโอ้โหนี่ไงสอยมาแล้วตัวแรกเท่าไหร่เอ่ย200 บาท ขอให้มันหมานจึ้งๆนะวันนี้ เข้ามาวันนี้ก็เล่นคนเดียวอีกเช่นเคยแล้ววันนี้ไม่มีเพื่อนเลย ที่นั่งยังว่างอยู่3ที่นะจ๊ะตอนนี้ พี่ๆคนไหนที่อยากเข้ามาร่วมแจมน้ำจอยกับน้องเอวาก็สามารถเข้ามาร่วมได้นะจ๊ะน้องจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้พี่ๆร่วม ลุ้นเล่นรับไปด้วยกัน มาน้องปูว่ายังไง โอ้โหสัตว์ไป132 บาทถือว่าไม่แย่เลย ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่นะ เอ้ยนี่ ซันอีกหนึ่งโอ้โหแจ็คพอตแตกโอ้โห สวยเลยเจองี้สวยเลย มาดูซิแจ็คพอตแตกดอกแรกจะให้อยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โหแจ็คพอตแตกไปแค่124 บาท ไม่เป็นไร ถือว่าตอนนี้ยังอยู่ในจุดที่ ยังไหวอยู่เนาะพี่ๆยังไม่แย่เกมมันเพิ่งเริ่ม เราอาจจะสลับปรับเปลี่ยนเป้าของเรานะอาจจะเลงพี่บอสของเราบ้างหรือเลงน้องปูบ้างก็ตามความสะดวกนะพี่ โอ้นี่ไงมาอีกหนึ่งรอบนี้ขอสวยๆแจ็คพอตดอกที่2อย่าให้เสียชื่อ สัก200ไปรอบเนี้ย โอ้โหก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่ จังหวะเงียบๆอย่างนี้น่าจะเปลี่ยนด่านอ้าวนึกว่าจะเปลี่ยนด่านยังไม่เปลี่ยนนะพี่เต่ามังกรเรายังหมุนโชว์ตัวมาอีกหนึ่งรอบ เอาสิน่าจะแมตช์สุดท้ายแล้วรอบนี้ เพราะจังหวะนี้น้องปูไม่มาโชว์ตัวแล้วนะ นี่ สั่นดอกสุดท้ายได้มา โอ้โห400เชียวนะ ปิดจบแมตช์สุดท้ายเปลี่ยนด่านมาเจอกับ พี่หมึกของเรานั่นเองวันนี้โอ้โห แมตช์ที่2มาจะเจอกับพี่หมึกนะวันนี้มาดูซิพี่หมึกเราจะเหนียวไหม วันนี้จะนงจะเหนียวจะอะไรยังไงไม่จะเคี้ยวง่ายหรือเปล่า แอบหวั่นแอบกลัวนะวันนี้ไม่รู้ว่าลายเส้นเขาจะมายังไง สำหรับพี่หมึกวันนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย โอ้โห กำไรที่ได้มาเมื่อกี้400หายวับไปกับตา เฮ้ยเหนียวจริงว่ะ400แล้วยังไม่มาเลยอะทุกคน เราต้องยิงไปหยุดไปนะเพราะว่าใส่เต็มแม็กไม่ได้ มันไหลเป็นน้ำเลยจังหวะนี้ โอ้โหไม่มาเลยว่ะพี่ๆหมดไป400แล้วอะกำไรที่ได้มาเมื่อกี้ เอาลองเปลี่ยนเป้าไปเลยน้องปูที่จะมาไหม โอ้โหขนาดปูยังนิ่ง ค่อนข้างตึงเลยวันนี้ ตึงจัดครับพี่ๆตึงจัดเลยวันนี้โอ้ ไม่มา ไม่ว่าจะเป็นน้องปูหรือเป็นพี่บอสใหญ่ของเราก็คือพี่หมึกนั่นเองก็ยังไม่มานะจังหวะนี้ ขาดทุนแล้วขาดทุนแล้วจ้า ขออนุญาตปรับเบ็ดลงแล้วกันขอไปที่เบ็ด10นะพี่ๆเพราะตอนนี้เราต้องตามดุลของเราคือแล้วแหละ ไปเลยใช้ปืนไฟฟ้างัดไม้ตายออกมา เอาสิมาดูสิว่าปืนไฟฟ้าจะสอยเขาลงมาได้ไหม โอ้โห ใจร้ายว่ะพี่ฝึกใจร้ายว่ะวันนี้ค่อนข้างเคี้ยวยากเลยเหนียวจัด ตึงจัดเลยโอ้โหไม่ยอมมาว่ะพี่ เฮ้ยมันเกินไปแล้วเนี่ย โอ้โหทุนมา 4,000 ตอนนี้จะหมดไป1ใบเทานะโอ้โหกว่าจะมา กว่าจะสอยพี่เข้าลงได้วันนี้ ตึงจัดเลย คูณ3เท่าไหร่291 บาทเอายังไงดีตอนนี้ หนักหน้าไปเรื่อย หนักหน้าไปเรื่อยแล้วนะ เมื่อวานก็แจกอยู่นะทำไมวันนี้จะเอาคืนหรือยังไง เอาไปต่ออีกสักนิดสิ ถ้ายังคงแบบว่าเดินหน้าเรายังขาดทุนอยู่เราหยุดดีกว่าเนาะพี่เราถอยดีกว่าถอยทับก่อนไปตั้งหลักก่อน เอาสิโอ้โหโอ้โหไม่มาว่ะไม่มาจริงๆว่ะเฮ้ยของแท้ว่ะวันนี้ โอ้โห จะแจกดอกเดียวจริงๆหรือเอาสั่นดอกสุดท้ายแล้วกันแจ็คพอตแตกไหม ไม่แตกนะได้มาเท่าไหร่100 บาทโอ้โหพี่ๆวันนี้ ไม่ไหวเลยวันนี้ไม่ไหวเลย ขาดทุนหน้าจะ1ใบเทาได้อ่ะพี่ๆเรามาทุนประมาณ 4,000 เนาะตอนนี้เราเหลืออยู่ 3,000 หน่อยๆเป็นว่าเอาอีกสักนิดที่ยังไม่มาน้องจะบอเนาะเพราะว่า โอ้โหไม่ไหวเลยจะตามทุนก็ไม่ไหวแล้วกำไรก็ไม่ได้วันนี้เอาเป็นว่าไม่เป็นไรพี่ๆมันก็ต้องมีวันที่ได้บ้างเสียบ้างเป็นธรรมดาเนาะอย่าไปซีเรียสแต่ว่าเราจะให้มันเสียมากเสียน้อยอยู่ที่เราตอนนี้น้องรู้แล้วว่าน้องไม่ได้แน่ๆวันนี้น้องบาก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้มาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า